สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะ เป็นปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ ปี หกห้า นะ ก็วันนี้นะคะเป็นคิวของราศีตุลนะคะ ใครที่ลัคนาตุลก็รับชมได้เช่นเดียวกันนะ รวมถึงใครที่กำลังดิวอยู่กับคนลัคนาราศีตุลนะคะ สามารถเข้ามารับชมในฐานะชาวส่องได้เช่นเดียวกันค่ะ ช่องเมนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและแบบไทยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ ที่การเปิดพลังงานนะคะ ตัวตนของชาวตุลนะคะ สามใบข้างบน ตัวตนของคนที่คุณตุลคิดถึงนะคะ สามใบข้างล่างนะ แล้วก็เราเช็คท้ายสำรับก่อน มีเก้าเหรียญนะคะ มี High Priestess นะคะ มี Empress แล้วก็มี Queen of Cups นะคะ ขึ้นมากับหัว ทั้งราชินีถือถ้วยแล้วก็ Empress เนี่ยกลับหัวทั้งคู่ แปลว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่พึงพอใจนะคะ ในอดีตนะคะ คุณสองคนเนี่ยอาจจะมีการกระทำบางอย่างที่ทำให้ฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ มีการน้อยใจนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่ห่างเหินก็ได้ ความรักไม่ค่อยก้าวหน้าหรือว่าไม่มั่นคงเท่าที่ควร มี High Priestess แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ บรรยากาศน่าจะดีขึ้นนะคะ น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันเป็นบวก ทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยมีความสุขมากขึ้น มีการเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะ เรามาดูนะคะ พลังงานของแต่ละท่านเลย ของคุณตุลก่อนนะคะ คุณได้เจ็ดดาบขึ้นมากลับหัวแล้วนะคะ นิมิตหมายที่ดี เดอะสตาร์ก็กลับหัว เอ่อ เมย์มองว่า เมื่อก่อนเนี่ยที่บอกมันมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ อาจจะเป็นการกระทำของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์บางอย่าง อุปสรรคบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตรักชีวิตคู่คุณ ก็ทำให้ไม่คุณก็เขาอ่ะไม่สบายใจ แต่ตอนนี้ไม่มองว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ไม่เอ่ยถึงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือว่าเป็นอุปสรรคนะคะที่เข้ามาเนี่ยมันน่าจะลดลง น่าจะเบาบางลงไปนะคะ หรือว่าสามารถหาทางแก้ไขตรงนี้ได้ อุปสรรคผ่านไปแล้ว หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเลิกทำต่อกันไปแล้ว เดอะสตาร์กับหัวก็หมายถึงการเยียวยารักษาจิตใจนะคะ อยู่ในขั้นตอนของการปรับตัวนะคะ ถ้าเป็นการแก้ไขปัญหาอาจจะหมายถึงการกำลังแก้ไขปัญหาในจุดนั้นก็ได้นะคะ ระหว่างคุณสองคน ซึ่งพลังงานคิงถือเหรียญที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันก็บ่งบอกแล้วว่าจากที่เป็นราชินีถือถ้วยหรือว่า Empress กับหัว แต่ตอนนี้พอได้มีการพูดคุยแก้ไขร่วมกันเนี่ย ความรู้สึกที่มั่นคงในความสัมพันธ์มันก็กลับคืนมาอีกทีหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็ถ้าคุณแต่งงานกันแล้วก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่เป็นชีวิตคู่ที่มั่นคงเนี่ยก็กลับเข้ามาสู่ความรู้สึกของชาวตุลได้อีกครั้งนะคะ ใครที่ยังไม่มี commitment ก็อาจจะหมายถึงมีความรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นว่าคนนี้เราสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะ ประมาณนี้นะ ส่วนตัวเขานะคะพลังงานดีหมดทุกใบเลยนะคะ เป็นไพ่หกดาบ Hierophant แล้วก็ Emperor นะคะ ทุกใบขึ้นมาตั้งตรง เขาเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ในช่วงปักษ์แรกของกรกฎาคม แล้วก็มีความมั่นคงนะคะ ให้กับคุณมากขึ้นเอ่อถ้าเมื่อก่อนเขาเคยเอ่อทำให้เรารู้สึกหวั่นใจไม่มั่นใจนะคะ หรือไม่สามารถให้เอ่อความมั่นคงความชัดเจนหรือว่า commitment กับเราได้เนี่ย มาในช่วงกรกฎาคมแต่ปักษ์แรกเนี่ยเขาจะแสดงออกให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขานะคะ มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ที่คุณสองคนนั้นมีร่วมกันนะ จากร้ายนี่มันจะเปลี่ยนเลยนะคะ ทันทีทันใดเลยกลายเป็นดีนะคะ โดยเฉพาะทางฝั่งแฟนเนี่ยเขาจะเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่มั่นคงกับคุณเลยเนี่ยเขาจะหันกลับมาทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็หกดาบก็หมายถึงการตัดสินใจที่จะร่วมเดินทางไปด้วยกันลงเรือลำเดียวกัน ก่อนหน้านี้มันอาจจะตรงกันข้ามกันตัวคุณตุลเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้ามา หรือว่าคุณเนี่ยไม่มั่นใจหรือคุณทำอะไรบางอย่างเขาไม่สบายใจ มาในปักษ์แรกของกรกฎาคมเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแล้วแหละว่ายังไงอ่ะถึงมีปัญหายังไงเมื่อคุณเลิกทำในสิ่งที่เขาไม่สบายใจแล้วเนี่ยเขาก็ยังพร้อมที่จะไปต่อกับคุณ แล้วก็ไปต่อกับคุณแบบมั่นคงด้วยนะคะ คือเรื่องเก่าไม่เอามาพูดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกทั้งทั้งคู่เลยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นการเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเมย์เปิดนะคะ ในส่วนของแนวโน้มความสัมพันธ์ให้นะคะ เพื่อขยายความอีกรอบหนึ่งนะ Tower นะคะ ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วย ท้ายสำรับนะ มี Lover นะคะ กลับหัวนะคะ มีเจ็ดคทากลับหัว ยังมีไพ่เด็กถือถ้วยที่กลับหัวอยู่นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น Hierophant ก่อนหน้านี้ก็มีนะคะอาอาการไม่รู้ใจตัวเองสับสนนะคะ ความไม่ชัดเจน ขี้น้อยใจหรือว่าเซนซิทีฟนะคะ มีการเถียงกันนะคะ มีลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่สามัคคีกันนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยไพ่ไฮราฟอนขึ้นมานะคะ มากำกับไพ่ที่ไม่ดีสามใบเนี่ยเมย์มองว่ามันหมายถึงการที่คุณสองคนมีวุฒิภาวะมากขึ้นโตขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้น รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ พลังงานที่ไม่ดีมันก็จะอยู่ในอดีต แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้ ในแบบที่มันมั่นคงกว่าเดิมนะคะ อย่างที่บอกเพราะว่าหน้าไพ่ที่เราเปิดในไพ่ tarot ในช่วงแรกเนี่ยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงพวกพลังงานเก่าๆที่เคยไม่ดีเนี่ยมันก็จะหมดไปนะคะ เอ่อเรามาดูบทสรุปนะคะสามใบที่จับได้มี Tower มีห้าถ้วยแล้วก็เจ็ดถ้วยเมย์มองว่าหลายๆคู่เนี่ยที่มันผ่านมาเนี่ยปัญหาที่เคยมีน่าจะรุนแรงถึงขั้นบางคู่เนี่ยเอ่อเหมือนคิดที่จะเลิกลากันเลยทีเดียวนะคะ หรือบางคู่อาจจะห่างกันไปแล้วนะคะ มีไพ่ Tower ขึ้นมา แต่ว่ามันมีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมามันบ่งบอกว่า หลังจากที่คุณแบบรู้สึกไม่ดีต่อกันนะคะ หรือว่าต้องห่างกันไปอ่ะมันทำให้คุณเหมือนกับรู้สึกได้เลยว่า คุณไม่สามารถที่จะขาดแฟนคุณคนนี้ได้เลยนะคะเขาก็ขาดคุณไม่ได้ คุณก็ขาดเขาไม่ได้ ต่างคนต่างรู้สึกเสียใจนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่ากลับมาให้โอกาสกันดีกว่านะไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยหมายถึงมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ที่คุณอยากที่จะทำร่วมกันนะคะ ไม่สามารถที่จะจบความสัมพันธ์ไปได้ แล้วก็จบแล้วจบเลย ดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าพอคุณโตขึ้น คุณเข้าใจความรู้สึกตัวเอง เข้าใจความรู้สึกแฟนมากขึ้น มีวุฒิภาวะมากขึ้น คุณก็เลยเลือกที่จะกลับมาให้โอกาสกันนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงกว่าเดิม แล้วก็ต่อจากนี้เมย์มองว่าคุณอ่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณยังไม่เคยได้ทำร่วมกัน แล้วคุณอยากจะมีโอกาสได้ทำตรงนั้น ในช่วงเวลาที่คุณคิดว่าคุณต้องเลิกกันอ่ะ คุณรู้สึกเสียใจมากเลยที่คุณยังไม่ได้ทำนะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ กับแฟนที่จะทำให้คุณและเขามีความสุข ดังนั้นช่วงเวลาเนี้ยหลังจากที่คุณกลับมาคืนดีกันอ่ะเมย์มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนจะได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่คุณยังไม่เคยทำร่วมกัน แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ เป็นคำทำนายของ Romance Angels นะคะสำหรับแรกนะ ไพ่ที่ได้นะคะมี It's safe for you to love นะคะ มี Forgiven and Learning นะคะ แล้วก็ Engagement เนี่ยนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณสองคนจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ มีการให้อภัยซึ่งกันและกันเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา Engagement ก็หมายถึงการกลับมานะคะประนีประนอมนะคะ กลับมาทำความเข้าใจปรับความเข้าใจ อย่างที่บอกใครที่เคยคิดจะเลิกกันนะคะ หรือว่าห่างกันไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะ return กลับมานะคะ แล้วก็ it is safe for you to love ก็หมายถึงว่าต่อจากนี้เนี่ยความสัมพันธ์มันจะมีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็ปลอดภัยมากเลยที่คุณจะไปต่อนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณยังอยากทำร่วมกันอยู่นะคะ ตอนนี้แหละจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทำนะคะ สิ่งที่คุณอยากทำด้วยกันนะคะ ชีวิตก็จะ happy ขึ้นนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คำแนะนำกันนะคะ Perfect timing นะคะ Get more information แล้วก็ unlikely ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะคะ ที่คุณสองคนเนี่ยจะได้ปรับความเข้าใจกัน Get more information ตรงนี้น่าจะหมายถึงคุณสองคนเหมือนกับว่าได้เรียนรู้นะคะ ได้ทบทวนนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย จนตกผลึกแล้วแหละ รู้ว่ามันขาดกันและกันไม่ได้จริง ๆนะคะ แล้วก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าเรื่องราวที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันด้วย ที่ทำให้โกรธกันหรือว่ามีปัญหากัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสองคนได้ปรับความเข้าใจนะคะ ชัดเจนนะคะ perfect timing ไม่ต้องรอนะ เมย์มองว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยอ่ะคุณจะมีทิศทางความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น เป็นบวกขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจพยายามลองสังเกตดูนะคะ ลองทบทวนความสัมพันธ์ของคุณดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ ระหว่างคุณและเขานะ เพราะว่าไม่แน่คุณอาจจะได้พบก็ได้ว่าจริง ๆ แล้วที่คุณทะเลาะกันเถียงกันมีปัญหากันเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เรื่องที่เข้าใจกันผิดนะคะ ตรงนี้ก็สำคัญนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทราบสาเหตุนะคะ ว่าความสัมพันธ์ทำไมถึงไม่ดี เผื่อว่าคุณทราบสาเหตุแล้วจะทำให้คุณกลับมาคืนดีกันได้เร็วขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวตุลแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องเมเม่ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วย วันนี้เมย์ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ